นิยายเสียงเรื่อง ขอใช้ชีวิตเกษียณสงบสงบหน่อยเถิด บทนำ เธอคือลูกเลี้ยงแห่งตระกูลอิงตระกูลเลื่องชื่อแห่งเมืองฮู่เฉิง พ่วงตำแหน่งคลังเลือดมีชีวิตของอาสาว อิงจือจิน เธอถูกรังแกสารพัดเป็นเด็กหัวไม่ดีที่แม่แท้ๆยังไม่อยากยอมรับ แต่นั่นเป็นเรื่องก่อนที่เธอจะตื่นขึ้น เธอเคยมีชีวิตอยู่เมื่อหลายร้อยปีก่อน หลายตัวตนหลายฐานะไม่ว่าจะเป็นหมอแม่มดผู้บำเพ็ญได้รู้จักกับบุคคลในตำนานมากมาย แต่นั่นก็เป็นเรื่องนานมาแล้ว ชาตินี้เธอเลยอยากลองเป็นมอดที่มีความสุขไร้กังวล ใช้ชีวิตวัยเกษียณให้สุขสบายดูบ้าง จัดการคนในตระกูลฟาดหน้าเพื่อนตัวร้ายขึ้นเป็นหัวโจกโรงเรียน เอาเธออยากสบายก็ต้องลำบากก่อน กวาดมันให้ราบก่อนค่อยว่ากัน อิงจือจิง มาตกลงกันหน่อยเลิกเรียกฉันว่าเด็กน้อยได้ไหม อายุห่าง3 ปีก็มีช่องว่างระหว่างวัยแล้ว พี่ชายคนนี้โตกว่าเธอ5 ปีเธอไม่ใช่เด็กน้อยจะเป็นอะไร อิงจือจินชะงักขมวดคิ้ว พี่ชายเหรอ ดวงตาดอกท้อรีลง เรียกพี่ชายให้ฟังอีกครั้งสิ ฝันเก่งนะคุณ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ผู้อวีนอเซินยอมแพ้ ได้การเจรจาล้มเหลว เด็กน้อยหลอกยากพอตัว